สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ร้าวหนัก ประชาธิปัตย์ไม่พอใจ ประยุทธ์ส่งธรรมนัสตีท้ายครัวภาคใต้ จุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจพลเอกประยุทธ์ ไฟเขียวธรรมนัสฮุบพื้นที่ภาคใต้ เขี่ยสินิตเลิศไกร พ้นทางไปพื้นที่อีสาน เผยแจ้งบิ๊กตู่ตั้งแต่จันทร์ที่แล้ว คาดสัปดาห์หน้า วิษณุเสนอคำสั่งทบทวนสกัดปัญหาบานปลาย ที่พรรคประชาธิปัตย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์กรณีนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งที่ 85/2564 เรื่องมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบแนวคิดการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับพื้นที่จังหวัดโดยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแบ่งงานให้รัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละพรรครับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดต่างๆเพื่อเตรียมการเลือกตั้งที่เห็นเด่นชัดคือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเดิมดูแลพื้นที่จังหวัดพะเยาเชียงรายและหนองบัวลำพูแต่กลับเปลี่ยนให้ดูแลพื้นที่จังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและภูเก็ตที่เป็นความรับผิดชอบเดิมของนายนิพนธ์ บุญญามณีซึ่งทำให้เห็นว่าอาจจะเป็นการเตรียมพื้นที่เลือกตั้งในอนาคตให้กับพรรคพลังประชารัฐและในคำสั่งยังได้มอบหมายให้นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเข้าไปคุมจังหวัดพะเยาเชียงรายและหนองบัวลำพูให้ร้อยเอกธรรมนัสแทนด้วย นายจุรินทร์กล่าวต่อว่าขณะที่นายสันติ พร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เคยเป็นสสเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐยังได้รับผิดชอบพื้นที่เดิมคือจังหวัดเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์และพิจิตรส่วนนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสสนครราชสีมาได้ดูแลพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเพิ่มจากเดิมที่ดูแลจังหวัดนครราชสีมาและชัยภูมิอยู่แล้วส่วนนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะเลขาธิการพลังประชารัฐได้ดูแลพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก ขณะที่รัฐมนตรีของพลังประชารัฐคนอื่นๆก็ได้ดูแลพื้นที่จังหวัดเดิมที่รับผิดชอบเดิมหรือเป็นสสอยู่ในขณะที่4รัฐมนตรีใหม่เช่นนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นสสสระแก้วก็ได้ดูแลพื้นที่จังหวัดสระแก้ว นครสวรรค์พิษณุโลกนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES ซึ่งเคยเป็นสสสิงห์บุรีก็ได้ดูแลพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเพชรบุรีกาญจนบุรี นายจุรินทร์กล่าวว่าขณะที่รัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นนายจุติไกรฤกษ์สสพิษณุโลกซึ่งเคยได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่พิษณุโลกกลับถูกตัดจังหวัดพิษณุโลกออกไปนายนิพนธ์ บุญญามณีซึ่งเคยเป็นสสสงขลาและเดิมได้ดูแลจังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราชก็ถูกตัดออกไปทั้งหมดโดยยกไปให้ร้อยเอกธรรมนัสดูแลแทนและยังเพิ่มจังหวัดภูเก็ตให้ร้อยเอกธรรมนัสอีกด้วยนายสินิตเลิศไกร รัฐมนตรีใหม่ซึ่งเป็นสสสุราษฎร์ธานีก็กลับไม่ได้ดูแลพื้นที่สุราษฎร์ธานีแต่กลับถูกส่งไปดูแลภาคอีสานคือหนองบัวลำพูคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์แต่เดิมได้ดูแลจังหวัดราชบุรีก็ถูกตัดจังหวัดราชบุรีออกไปเป็นต้น นายจุรินทร์กล่าวว่ายอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจกับคำสั่งดังกล่าวและได้มีการหารือกันในระหว่างรัฐมนตรีของพรรคในทันทีโดยตนได้มอบหมายให้นายจุติไกรฤกษ์และนายนิพนธ์ บุญญามณีได้แจ้งให้นายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องทราบแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจากนั้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นคือวันอังคารที่ 20 เมษายนนายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้แจ้งต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบว่าจะมีการทบทวนคำสั่งดังกล่าวนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รองวิษณุรับไปเป็นผู้ดำเนินการแก้ไขซึ่งคาดว่าในสัปดาห์หน้าน่าจะแล้วเสร็จได้เพราะถ้ายุติได้เร็วก็จะเป็นการดีเรื่องจะได้ไม่บานปลายโดยไม่จำเป็นนายจุรินทร์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ